ครับ ซึ่งการตีความและการรับรู้ของอีกฝ่าย มันก็เชื่อมโยงโดยตรงไปถึงประเด็นสำคัญที่บทวิเคราะห์เน้นย้ำตลอดทั้งฉบับเลย ก็คือเรื่องมนุษยธรรมนะครับคำนี้ดูเหมือนจะเป็นแกนกลางของเรื่องเลย
Humanitarianism ในที่นี้นะคะ บทวิเคราะห์เขาตีความในความหมายที่ค่อนข้างกว้าง คือหมายถึงการตระหนักและเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือ Human Dignity แล้วก็สิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคน โดยไม่คำนึงถึงสัญชาติ เชื้อชาติ หรือสถานะใด ๆ เลยค่ะ ประเด็นสำคัญที่บทวิเคราะห์ชี้ก็คือว่า การกระทำใด ๆ ก็ตามแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ความรุนแรงทางกายภาพเลยนะคะ แต่ถ้ามันส่งผลให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกหวาดกลัว ไม่ปลอดภัย ถูกทำให้อับอาย หรือรู้สึกด้อยค่าในความเป็นมนุษย์ของตัวเอง สิ่งนั้นก็ถือว่ากระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับการคุ้มครองตามหลักสิทธิมนุษยชนสากลค่ะ
อืม บทวิเคราะห์ยังยกตัวอย่างข้อสังเกตจากนักสิทธิมนุษยชนด้วยใช่ไหมครับ ที่บอกว่าถ้าหากเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านชายแดนฝั่งกัมพูชา เขารู้สึกว่าวิถีชีวิตปกติของเขาถูกคุกคาม หรือพวกเขากลายเป็นเหมือนเหยื่อทางสื่อ media victims คือถูกนำเสนอภาพในแง่ลบซ้ำๆจนเกิดความรู้สึกไม่ดี อันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายเป็นการทำร้ายทางมนุษยธรรมโดยอ้อมได้เหมือนกัน แม้จะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทางร่างกายเลยก็ตาม
ค่ะ นั่นคือมุมมองหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับผลกระทบทางจิตใจและสังคมในระยะยาวนะคะ แต่แน่นอนค่ะ บทวิเคราะห์ก็ไม่ได้นำเสนอแค่ด้านเดียว ยังมีมุมมองที่แย้งขึ้นมาเหมือนกันว่า ในพื้นที่ชายแดนซึ่งโดยธรรมชาติของมันแล้ว มักจะมีความตึงเครียดแฝงอยู่ การแสดงออกบางอย่าง เช่น การเปิดเพลง การประดับธง หรือการจัดกิจกรรมในฝั่งของตัวเองเนี่ย อาจจะถูกมองได้ว่า เป็นเพียงการยืนยันสิทธิในพื้นที่ของตัวเอง หรือ assertion of rights นะคะ และตราบใดที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต หรือทรัพย์สินของอีกฝ่ายโดยตรง ก็ไม่ควรถือว่าเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมที่ร้ายแรงอะไร